สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอรถ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ รถตักล้อยางนะครับผม หลิวกง หลิวกงก็เป็นรถจากจีนครับผม ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์คัมมินส์นะครับผม Engine นะครับ เห็นไหมเอ่ย Engine 97 กิโลวัตต์ น้ำหนัก 2,000 กิโล หนักรวมทั้งรถนะครับผม 11,400 กิโลกรัม ปีที่ผลิต 2021 คือรถปีที่แล้วนะครับผม ก็จีนครับผม หลิวกง งานจีนก็รวมๆก็ตาม เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็ตามสภาพครับผม ยาง 17.5 ขอบ 25 ครับผม เป็นยางจากจีนนะครับผม ก็รถใช้มากะจะ 3-4 พันชั่วโมงแล้วครับ ก็งานโอเคนะครับผม ถือว่าสวยใช้ได้ มีเซ็นเซอร์วัดนะครับ safety ด้วย หลิวกง ก็พามาดูครับ พอดีผ่านมาเจอ โอ้โห บึกบึนนะครับ บั้นท้ายของเธอช่างใหญ่ซะเหลือเกิน ก็เดี๋ยวพาไปขึ้นดูข้างบนสักหน่อยครับผม ชุบ ก็นี่ครับ อุปกรณ์สำคัญ ถังดับเพลิงนะครับ รถรุ่นใหม่ๆ ต้องมีติดนะครับ ก็ห้องเป็นห้องแอร์ ก็ขับมันเหมือนกับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็มีเครื่องเสียง ก็มีชุดปรับอากาศ มีม่านให้ด้วย เครื่องยนต์เป็นเครื่องคัมมินครับผม คัมมิน 6 สูบ เครื่องยนต์คัมมิน 6 สูบนะครับ เป็นเหล็กตันนะครับชุดนี้ ขออนุญาตถ่ายนะป๋า ขออนุญาตถ่ายรูปรถครับ รถใหม่ รถใหม่ หลิวกง